หนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีช่วยชาวต่างชาติป่วยรอดไฟไหม้ค่ะ วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้บ้านพัก บริเวณหน้าโรงพยาบาลชะอำถนนคลองเทียน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมประสานรถดับเพลิงเทศบาลเมืองชะอำจำนวน สาม คันเข้าช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว อยู่ภายในซอยบัวงาม พบไฟได้ลุกไหม้พัดลมตั้งโต๊ะอยู่ภายในห้อง มีควันพวยพุ่งออกมา เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เร่งฉีดน้ำดับไฟจนปลอดภัย ตรวจสอบพบพัดลมตั้งโต๊ะลุกไหม้เสียหายหนึ่งตัว มีชาวต่างชาติชายหนึ่งราย นั่งสวมใส่หน้ากากช่วยหายใจอยู่บริเวณหน้าบ้านจากการสอบถามเจ้าของบ้านเล่าว่า ตนเองได้พักอาศัยอยู่กับแฟนชาวต่างชาติที่มีอาการป่วย ขณะเกิดเหตุตนเองไม่อยู่บ้านได้ออกไปทำธุระข้างนอก แต่โชคดีที่มีพลเมืองดีเข้าไปช่วยดับไฟและช่วยแฟนออกมาจากบ้าน นายคุณาศิลป์พัฒนาจิรารัชกุลอายุ ยี่สิบสาม ปีพลเมืองดีเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุกำลังไปบ้านยายที่อยู่ภายในซอย จังหวะนั้นได้เห็นไฟได้ลุกไหม้ภายในบ้าน จึงกระโดดข้ามประตูบ้านเข้าไปช่วยเอาน้ำไปดับไฟ ก่อนช่วยชาวต่างชาติออกมาจากบ้าน
คือเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็ ผมเห็นไฟมันลุกใช่ไหมผมก็ไม่เห็นหรอกมันคืออะไรอ่ะแต่พอน้ำราดอ่ะเพิ่งมารู้ว่ามันเป็นพัดลม มันน่าจะพัดลมมอเตอร์มันน่าจะช็อตนะครับ มันช็อตมันก็เลยไฟมันก็เลยลุกอะไรประมาณนี้ครับก็เลยกระโดดเข้าไปช่วย พอน้ำด้านหลังก็เลยเข้าไปช่วย